โย่สวัสดีครับผม วันนี้นะฮะผมกำลังจะไปดูไอดอลภาคเหนือน้องๆ SY51 หรือ someiyoshino นะฮะผม หลังจากโควิดทำให้น้องๆเนี่ยไม่ได้แสดงโชว์มาประมาณแบบเกือบปีเนาะ ไหนๆก็ไหนๆละไปให้กำลังใจน้องๆกันหน่อย ก่อนที่จะไปดูน้องๆ พักชมสิ่งน่าสนใจกันสักครู่
เออเคนซัง รู้ไหมว่าตอนที่ผมจะไปทำงานที่ภาคเหนือเนี่ยไม่มีใครจ้างผมเลย
ทำไมเหรอ
เพราะว่าผมเป็นคนอู้บ่จ้างไง <laughs>
แน่ติดเหลืองเลย